ครับมาอยู่กับช่องTheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าสุขสันต์วันกลับบ้าน เป็นภาพยนตร์ในปี 2016 สำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง Apple TV หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุขสันต์วันกลับบ้าน เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าเทพ ซึ่งเขาได้มาบอกกับภรรยา เรื่องที่ว่าวันนี้เขาได้จัดงานฉลองงานวันเกิดของลูกชายที่มีชื่อว่าแทน ขอให้เธอนั้นมีความสุขไปกับมัน หลังจากนั้นตัวของเทพก็ไปคุยกับเพื่อนๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านหลังนี้ ที่ว่าเขาซื้อต่อมาจากเจ้าของเก่าในราคาที่ถูกมากๆ ซึ่งเมื่อภรรยาของเทพได้ยินเข้า เธอก็พูดย้ำๆว่าบ้านในฝัน นี่มันคือบ้านในฝัน เทพที่เห็นว่าภรรยาของเขามีอาการแปลกๆ เขาจึงบอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวเราเอาเค้กมาเป่ากันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้ทุกคนนั้นรู้สึกว่าภรรยาของเทพนั้นมีอาการแปลกไป หลังจากนั้นพวกเด็กๆรวมถึงลูกของเทพก็ได้วิ่งเข้ามาเพื่อเป่าเค้กด้วย ภรรยาของเทพได้ก้มลงไปเพื่อจูบบนหัวของน้องแทน โดยสีหน้าแปลกๆ และเธอก็ยังคงพูดย้ำๆซ้ำๆว่าบ้านในฝัน นี่คือบ้านในฝันของเรา เรื่องราวตัดไปตอนกลางคืน ซึ่งตัวของน้องแทน เขาได้มาจุดเทียนตรงหน้ารูปภาพ และบอกว่าถ้าเกิดว่านางฟ้ามีจริง ช่วยให้เขาสมหวังในสิ่งที่เขานั้นต้องการหน่อยได้ไหม และจู่ๆก็มีลมพัดเข้ามาจนทำให้เทียนพวกนั้นมันดับไป เรื่องราวตัดมาในตอนที่แทนนั้นโตขึ้นมาแล้ว เขาเป็นบุรุษพยาบาลที่ณตอนนี้เขาความจำเสื่อม เพราะว่าหลังจากเขาประสบอุบัติเหตุเขาก็จำไม่ได้ว่าตัวเองนั้นเป็นใคร เขานั้นอาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลที่มีคนพาเขามาส่ง และก็พยายามหาข้อมูลของตัวเอง ขณะนั้นที่เขากำลังใช้คอมพิวเตอร์อยู่ เขาก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงที่มาเรียกเขาว่าแทน แทน แต่เมื่อเขานั้นหันหลังไป เขากลับไม่เจอใคร เห็นแต่เครื่องฉายฟิล์มเอ็กซเรย์ที่มันติดขึ้นมาเอง และแทนก็ได้ยินว่าเสียงเครื่องปริ้นมันปริ้นอะไรออกมาก็ไม่รู้ เมื่อเขาไปดู มันเป็นข่าวในอดีตของนักธุรกิจคนหนึ่งหลังจากศาลสั่งล้มละลาย ทิ้งให้ลูกชายคนเดียวต้องรับชะตากรรม ซึ่งแทนเขาก็มั่นใจว่าคนในข่าวนั้นคือพ่อของเขา เขาจึงไปบอกกับหมอที่เป็นคนดูแลแทน และเอาข่าวนี้ให้กับเขาได้ดู ซึ่งหมอก็บอกกับแทนไปว่าแทนแน่ใจแล้วเหรอว่าจะไปจากที่นี่ ถ้าเกิดว่าแทนไปแล้วจะไม่สามารถกลับเข้ามาอยู่ที่นี่ได้อีกนะ แต่แทนก็ยืนยันไปว่าเขาอยากกลับบ้าน เรื่องราวตัดมาที่ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชีวิน เขาเป็นผู้มาอาศัยอยู่ใหม่ในบ้านของแทนกับพวกลูกๆสองคนที่มีชื่อว่าแจนและจุน ซึ่งวันนี้แทนเขาก็ได้ตามที่อยู่ในข่าว จนเดินทางมาถึงที่บ้าน และได้เจอกับป้าแม่บ้านที่มีชื่อว่าแวว เธอดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอแทน และเธอก็พาแทนนั้นขึ้นนั่งรถกอล์ฟเพื่อขับไปที่บ้าน เมื่อแทนเข้ามาที่บ้าน ก็ได้เจอกับแจนและจุน ซึ่งก็มาเล่นกันแล้วก็มาวิ่งชนแทน ชีวินจึงมาพาลูกๆนั้นออกไป ซึ่งเขาก็ได้เจอกับภรรยาของชีวินที่เธอมีชื่อว่าทับทิม ซึ่งที่แท้จริงแล้วทับทิม เธอเป็นพี่สาวฝาแฝดของแทน แต่ว่าแทนนั้นจำไม่ได้เลย ว่าเขานั้นเคยมีพี่สาวฝาแฝดมาก่อน เพราะว่าเขานั้นความจำเสื่อม ตัวของทับทิมจึงถามไปว่านี่จำอะไรในอดีตเกี่ยวกับเรื่องราวบ้านหลังนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม ซึ่งแทนก็บอกไปว่าจำไม่ได้ และเธอก็แนะนำให้รู้จักกับชีวินสามีของเธอ หลังจากนั้นแทนก็เดินเข้าไปหาทับทิม ซึ่งทับทิมเธอก็กอดที่แทน แล้วบอกกับแทนว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน เรื่องราวตัดมาในตอนที่แทนเขาไปนอนพักในห้องของเขา และเมื่อเขานั้นตื่นมา เขาก็เห็นว่ามีปฏิทินเขียนไว้ว่าวันเกิดอย่าลืมของขวัญนะ ซึ่งมันมีรูปของขวัญเป็นกล่อง2ใบ นั่นก็หมายถึงวันเกิดของแทนกับทับทิมนั่นเอง ขณะนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเด็กนั้นคุยกัน ซึ่งมันมาจากหลังผ้าผืนสีขาวที่ถูกคลุมอะไรไว้อยู่ เมื่อเขานั้นเปิดออก ก็พบว่านั่นคือแจนและก็จุนที่แอบเข้ามาเล่นในนี้ จุนจึงถามกับแทนไปว่าแทนเล่นกระจกเงาเป็นไหม ซึ่งแทนก็บอกว่าเล่นเป็น เขาจึงทำภาพสะท้อนให้กับจุน แต่สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าคือ จู่ๆใบหน้าของจุนกลับกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาน่ากลัวมากๆ เขาถึงกับสะดุ้ง และจุนก็วิ่งหนีไป เรื่องราวตามมาในคืนนั้น แทนเขาได้ออกมายืนมองกระจกตรงผนังบ้าน ซึ่งป้าแววก็ได้มาบอกกับแทนว่ามีเรื่องหนึ่งที่เธอนั้นอยากจะขอแทน ขอให้แทนนั้นสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน แล้วก็เวลาตีสี่ถึงตีห้าห้ามออกมาจากห้องเด็ดขาด โบราณเขาเชื่อกันว่าเวลานั้นเป็นเวลาปล่อยผี และทัพทีมนั้นคิดว่าเวลานั้นเธอนั้นหลับสนิท เธอเป็นคนตื่นง่าย เลยไม่อยากให้ใครออกมาเพ่นพ่าน ขณะนั้นเองจุนก็เดินออกมาจากห้องนอน แทนจึงถามป้าแววไปว่าจุนนั้นจะไปไหน ป้าแววจึงบอกไปว่าน่าจะละเมอ ให้แทนนั้นไปนอนด้วยสักพักหนึ่งน่าจะดีขึ้น เพราะว่าตัวของจุนนั้นกลัวผี แทนจึงให้จุนนั้นขึ้นขี่หลังของเขา และพากลับไปที่ห้องนอน เรื่องราวตัดมาที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนั้นวิ่งเข้าไปในป่า แล้วก็ตัดมาที่แม่ของแทนที่พูดว่าบ้านในฝันของเรา แล้วก็ตัดมาที่พ่อที่ใบหน้าของเขานั้นโทรมมากๆ พร้อมกับมานั่งดื่มไวน์ แล้วก็พูดกับแทนว่าบ้านหลังนี้น่ะมันเป็นคำสาป คนที่ขายให้เขาได้สาปบ้านหลังนี้เอาไว้ ซึ่งแทนก็สะดุ้งตื่น ทั้งหมดนั่นมันคือความฝันของเขาเท่านั้น และเมื่อเขานั้นตื่นขึ้น เขาก็ได้เจอว่าแจนไปหลบอยู่ใต้เตียง ด้วยท่าทางหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ซึ่งณตอนนี้ตัวของจุนเขาไปนั่งเล่นกระจกเงาอยู่คนเดียว แทนจึงบอกไปว่ากลัวอะไรหรือเปล่า แต่เธอก็บอกว่าที่นี่น่ะมีผี ทางเดียวที่จะไม่ให้พวกมันรู้ ก็คือห้ามทำให้พวกมันนั้นรู้ตัวว่าพวกมันนั้นเป็นผี ไม่งั้นพวกเขาจะโกรธคุณ แต่แทนก็บอกไปว่าเขานั้นทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเขาไม่เคยเจอผีเลย แต่แจนก็บอกว่าแต่ที่นี่มันมี มีทั้งผีคนที่แต่งตัวเหมือนคนสมัยโบราณ แล้วก็พวกผีนางรำด้วย ซึ่งแทนเขาก็กำลังจะเดินไปหาจุนที่กำลังนั่งเล่นอยู่คนเดียว แต่แจนก็ห้ามเอาไว้ และบอกว่าอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะ เขาจึงเข้าไปปลุกจุนที่กำลังนั่งเล่นอยู่ และจุนก็รีบวิ่งหนีไปเมื่อเขาได้สติ แทนจึงบอกว่าดูสิ ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่เด็กทั้งสองคนนั้นก็มีอาการหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และบอกว่ารีบหนีไป พวกเขากำลังมาแล้ว และเด็กพวกนี้ก็บอกไปว่าทับทิมไม่ใช่แม่ของพวกเธอ และเธอก็พากันวิ่งหนีออกจากห้องไป แทนเขาจึงวิ่งตามออกไป และเขาก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนจะร้องไห้อยู่ เขาจึงหันกลับมามองที่ตรงจุนนั้นเล่นก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่ได้เจอใครเลย เขาจึงเดินออกมาจากห้อง แล้วก็ได้ยินเสียงที่ว่าตัวของทับทิมกำลังคุยอยู่กับชีวินเรื่องที่เธออยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นโฉมนภา แต่ชีวินก็บอกไปว่าเขาอยากจะออกไปจากบ้านหลังนี้ แล้วจะพาลูกๆของเขาไปด้วย ทับทิมจะทำอะไรเขาก็ได้ แต่ว่าอย่าทำอะไรลูกของเขาเด็ดขาด และเขาก็หยิบแก้วแชมเปญขึ้นมา ซึ่งมันเป็นแก้วที่เขานั้นใส่ยาอะไรบางอย่างลงไป หลังจากนั้นแทนก็เปิดเข้ามาในห้อง แต่กลับไม่ได้เจอใครเลย เขาจึงออกไปตามหาแจนแล้วก็จุน ซึ่งเขาก็เห็นเงาใครบางคนกำลังเดินมาที่เขา ซึ่งนั่นคือเงาของชีวิน แต่เขานั้นถือปืนมา แทนจึงวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำ ซึ่งเมื่อชีวินนั้นตามมา แทนจึงบอกว่าอย่ายิงนี่เขาเอง ชีวินเขามีอาการแปลกๆ แล้วก็บอกกับแทนว่าให้รออยู่ในนี้อย่าเสียงดัง เดี๋ยวเขาจะรีบจัดการให้เร็วที่สุด แล้วเขาก็เดินออกไป และเห็นว่าป้าแววกำลังขับรถกอล์ฟหนี ซึ่งตัวของทับทิม เธอก็มองเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นผ่านทางกระจกที่ด้านบน แทนที่วิ่งตามออกมา และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาที่หันย้อนกลับเข้าไปในบ้าน และเห็นว่าทับทิมเดินขึ้นไปที่ด้านบน เขาจึงเดินตามทับทิมเข้าไป แต่สิ่งที่เขาได้เห็นนั้น เขากลับเห็นว่าณตอนนี้ชีวินได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งก็ทำให้แทนนั้นตกใจเป็นอย่างมากว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ขณะที่เขากำลังช็อกอยู่ จู่ๆก็มีใครบางคนมานั่งที่ด้านหลังของเขา ซึ่งนั่นก็คือทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ จึงทำให้แทนได้รู้ว่าทุกคนในบ้านไม่มีใครมีชีวิตอยู่เลย ทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นผีทั้งหมด เขาจึงวิ่งหนีออกไปจากบ้าน และพยายามโทรแจ้งตำรวจ แต่มันก็ไม่สามารถติดต่อได้ เขาจึงรีบวิ่งออกไปจากบ้าน แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงหน้าประตู ก่อนที่เขาจะวิ่งออกไป จู่ๆป้าแววก็โผล่มาแล้วบอกว่า ในที่สุดคุณแทนก็กลับมา เธอดีใจเป็นอย่างมาก เหมือนคำพูดที่เธอได้เจอกับแทนในวันแรก แทนเขาสับสนไปหมดแล้วว่ามันคืออะไร เขาจึงเปิดประตูแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอก แต่จู่ๆมันเหมือนว่ามันวนลูป และทำให้แทนนั้นกลับเข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนเดิม ซึ่งเขาก็ไปปรากฏตัวอยู่บนรถกอล์ฟที่ไม่มีคนขับ แทนจึงกระโดดลงมาจากรถกอล์ฟนั่น แล้วก็วิ่งไปตรงหน้าประตู และเมื่อเขาเดินออกไปก็พบว่าเขานั้นกลับเข้ามาอยู่ในประตูเหมือนเดิมและแทนก็ต้องขึ้นมาอยู่บนรถกอล์ฟเขาวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบมากแต่สุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมแทนเขาจึงตัดสินใจกลับเข้ามาในบ้านแล้วก็ยังคงเห็นเหตุการณ์เหมือนเดิมอยู่ที่ว่าครอบครัวของชีวินกับพวกลูกๆยังเล่นกันอย่างมีความสุขซึ่งแทนก็จ้องมองอยู่ตรงหน้ากระจกที่ด้านนอกและเขาก็ตัดสินใจเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็มองไปตรงผนังกระจกและเห็นเหมือนเป็นรูปดวงตาของหญิงสาวคนหนึ่งขณะนั้นวิญญาณของป้าแววก็ได้มาบอกกับแทนว่ามีเรื่องหนึ่งที่เธอนั้นอยากจะขอให้แทนนั้นสวดมนต์ก่อนนอนและเวลาตีสี่ตีห้าห้ามออกมาจากห้องเด็ดขาดเขาเชื่อกันว่าเป็นเวลาปล่อยผีและเธอก็เดินไปซึ่งแทนเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากกระจกที่เขานั้นมองอยู่ตอนแรกแทนเขาได้เหลือบไปมองเห็นว่ามีห้องใต้หลังคาอยู่เขาจึงพยายามปีนเข้าไปซึ่งขณะที่เขากำลังปีนไปถึงห้องก็มีมือของดวงวิญญาณเข้ามาดึงแทนนั้นเข้าไปจนทำให้แทนนั้นร่วงลงมาที่ด้านล่างและเขาก็พบว่าในห้องนี้มันมีเปียโนอยู่และเมื่อเขานั้นสังเกตไปรอบๆห้องก็ได้เจอกับเครื่องเล่นวิดีโอเขาจึงมาเปิดดูและพบกับภาพบันทึกของหญิงสาวที่มีชื่อว่าโฉมนภาเธอเป็นเจ้าของเก่าบ้านหลังนี้แล้วก็ได้ถ่ายวิดีโอครอบครัวของเธอมีสามีแล้วก็ลูกอีก2คนซึ่งเธอนั้นเป็นคนที่มีอาการแปลกๆเธอไม่ยอมขายบ้านหลังนี้ให้กับคนที่มาหลอกซื้อเธอในราคาถูกๆและเธอก็มักจะบันทึกรูปภาพและเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านกล้องตัวนี้เธอนั้นพาพวกนางรำมารำที่บ้านแล้วก็ถ่ายเก็บเอาไว้เธอได้บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านในฝันของเธอเธอจะไม่ยอมให้มันตกไปอยู่ในมือของใครและเธอจะเป็นคนดูแลและสร้างมันด้วยมือของเธอเองซึ่งไม่เพียงแค่พวกนางรำที่เธอนั้นเคยเอามาไว้ที่นี่ก็ได้เสียชีวิตไปในบ้านหลังนี้ด้วยรวมถึงสามีของตัวของโฉมนภาด้วยเช่นเดียวกันและจู่ๆภาพก็ตัดไปที่ทับทิมที่บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านในฝันของเธอซึ่งขณะที่แทนกำลังดูวิดีโอนี้อยู่วิญญาณของผีนางรำก็โผล่มาที่ด้านหลังของเขาแต่เมื่อเขานั้นหันไปเขากลับไม่ได้เจอใครและภาพในจอนั้นก็พบว่าโฉมนภามายืนรำอยู่คนเดียวแทนเขาจึงตัดสินใจปีนกลับลงมาจากห้องใต้หลังคาเรื่องราวจึงย้อนไปในอดีตในวันที่พ่อและแม่ของแทนได้คลอดแทนออกมาพร้อมกับพี่สาวฝาแฝดนั่นคือทับทิมนั่นเองแต่ว่าทับทิมมีใบหน้าที่ผิดแปลกไปจนทำให้ตัวของเขานั้นรับไม่ได้และสั่งป้าแววว่าถ้าเกิดว่าบ้านมีแขกให้เอาทับทิมขึ้นไปอยู่ในห้องใต้หลังคาและห้ามลงมาเด็ดขาดซึ่งตัวของทับทิมเธอนั้นใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้กับแทนที่เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเธอมากที่สุดเมื่อวันหนึ่งตัวของทับทิมเธอได้ถอดเหล็กนั้นออกแทนก็เอากล้องมาถ่ายรูปไปกับเธอหลังจากนั้นตัวของทับทิมเธอก็ได้ไปศัลยกรรมเธอจึงถามแทนไปว่าแทนคิดว่าหน้าของเธอจะเป็นยังไง และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่แทน ซึ่งแทนนั้นจำเรื่องราวทั้งหมดได้ จากการที่เขาได้เห็นอัลบั้มรูปเก่าที่เขานั้นเป็นคนถ่ายเอาไว้เอง จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากห้องที่ด้านบน ซึ่งชีวินเขาได้พาหลวงพ่อมาไล่ดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของทับทิม ซึ่งนี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ก่อนที่พวกเขานั้นจะเสียชีวิตไป หลังจากนั้นเธอก็มีอาการคลุ้มคลั่ง ชีวินและป้าแววจึงมาจับตัวของเธอไว้ แล้วก็เอาผ้ายันนั้นปิดหน้า และให้หลวงพ่อเอาน้ำมนต์มาพรม แต่จู่ๆไฟในบ้านมันก็ดับลง และใบหน้าของทับทิมก็กลับกลายเป็นใบหน้าของโฉมนภา หลวงพ่อจึงสวดคาถาเพื่อไล่วิญญาณ แต่ตัวของโฉมนภานั้นก็กลับสวดได้ด้วย เมื่อเธอสวดไปสวดมาแข่งกับหลวงพ่อ จู่ๆตัวของหลวงพ่อกลับล้มลงไปนอน ซึ่งแทนเขาได้เห็นเหตุการณ์ในอดีตนี้ และเขาก็เห็นวิญญาณของหลวงพ่อ เรื่องราวย้อนไปในอดีต ในตอนที่แทนนั้นเคยฝันถึงเหตุการณ์นี้เหมือนกัน ที่พ่อของแทนมานั่งดื่มไวน์ด้วยใบหน้าที่โทรมมากๆ และบอกกับแทนไปว่าบ้านหลังนี้มันถูกสาปเอาไว้ เจ้าของเก่าเขาได้สาปบ้านหลังนี้เอาไว้ พวกเราทุกคนต้องชดใช้ เพราะว่าพวกเรานั้นต้องคำสาปไปด้วย เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน แทนเขาได้หมอบตรงข้างเสา แล้วก็นับ1 ถึง 10เหมือนเป็นการเล่นซ่อนแอบ เหมือนในตอนที่เขานั้นเคยเล่นกับทัพทีมในตอนเด็กๆ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาแล้วนะ เมื่อเขานั้นเดินเข้าไปในบ้าน ก็ได้เจอกับพวกผีนางรำ เขาจึงเดินเข้าไปอีก แล้วก็เห็นว่าชีวินวิ่งเข้าไปในห้องน้ำและบอกกับพวกลูกๆว่าให้อยู่เงียบๆ เดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องทั้งหมดนี้เอง เมื่อเขาเดินวิ่งออกไปข้างนอก ก็เห็นว่าทัพทิมพาน้องจุนออกไป แต่นั่นเหมือนเป็นภาพหลอน ซึ่งแทนเขาก็ได้เห็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมด เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ และเขาก็ออกไปที่ด้านนอก และเห็นวิญญาณของทัพทิมที่มายืนร้องไห้อยู่ และพูดว่าคนทุกคนล้วนแต่ไม่ทำตามสัญญา ให้ทิ้งเธอไปให้หมดเลย ไม่ต้องมาอยู่กับเธอแล้ว เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีต ในตอนที่แทนก่อนที่เขาจะออกไปจากบ้านหลังนี้ เขาเห็นว่าอาการของทัพทิมนั้นมีอาการแปลกๆ แต่เธอกลับบอกว่า เธอไม่ใช่ทัพทิม เธอชื่อโฉมนภา และเป็นเจ้าของเก่าที่บ้านหลังนี้ ซึ่งก็ทำให้แทนนั้นงงมาก และเธอก็พูดว่าทุกคนล้วนแต่ไม่ทำตามสัญญาที่สัญญาไว้กับเธอ แทนนั้นเขานั้นกลัวมาก เขาจึงรีบวิ่งออกไปจากบ้าน เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน แทนเขาได้วิ่งออกมาตรงหน้าประตูเหมือนเดิม แล้วก็ตัดสินใจออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่ครั้งนี้เขาสามารถออกมาได้ และเมื่อเขานั้นวิ่งไป โดยที่ไม่ได้ดูรถ และเมื่อเขานั้นฟื้นขึ้นมา เขาก็พบว่าเขานั้นกลับเข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนเดิม แทนจึงมองย้อนกลับเข้ามาในบ้าน และเห็นวิญญาณของทัพทิมที่มายืนอยู่ตรงด้านบน เขาจึงตัดสินใจกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง แล้วก็ไปตรงประตูห้องใต้หลังคา และพบว่ามันถูกโบกปูนทับไว้อยู่ เขาจึงเอาถ่านโคมไฟนั้นพยายามทุบมัน เรื่องราวย้อนไปในอดีต วิญญาณของโทมนภา เธอได้ทำรอยแผลเป็นเอาไว้ที่หน้าอกของแทน เพราะว่าในตอนเด็กๆ แทนนั้นเคยจุดเทียนแล้วก็ขอพรกับรูปตรงนางฟ้าที่บอกว่า ถ้าเกิดว่านางฟ้ามีจริง ขอให้เขานั้นสมหวังในสิ่งที่เขานั้นต้องการหน่อยได้ไหม ซึ่งเหมือนว่านางฟ้าคนนั้นก็คือโฉมนภานั่นเอง และเหมือนว่าสิ่งที่แทนนั้นต้องการ ก็คือขอให้ทับทิมมีใบหน้าที่กลับมาสวยเหมือนเดิม ซึ่งหลังจากที่เธอนั้นศัลยกรรมใบหน้าแล้ว เธอก็กลับมาเป็นหญิงสาวที่สวยมากๆ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน แทนเขาได้พังประตูเข้าไปได้ และเห็นทับทิมที่นั่งอยู่ในนี้ แต่มันไม่ใช่เธอจริงๆ เพราะว่าจู่ๆตัวทับทิมก็เปลี่ยนกลายเป็นโฉมนภา เธอได้พูดกับแทนไปว่า คนเราน่ะไม่เคยจะรักษาสัญญาในสิ่งที่ตัวเองนั้นเคยพูดเอาไว้เลย แทนเขาจึงถอดเสื้อของเขาออก เพื่อให้เห็นรอยแผลนั่น และบอกว่านี่ไงสัญญาของคุณน่ะ คุณเอาผมไปได้เลย แต่ขออย่างเดียว ขอให้เอาพี่สาวของผมคืนมา ให้เอาทับทิมกลับคืนมา ซึ่งตัวของโฉมนภา เธอก็กรีดร้อง แล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วย หลังจากนั้นใบหน้าของโฉมนภา ก็กลับกลายเป็นทับทิม ที่เป็นใบหน้าที่ไม่ได้สวยเหมือนเดิม และเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีต ในตอนที่แทนเขาชอบเอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายรูปคู่กับทับทิม และเขาทั้งสองคนก็มาเล่นเปียโนด้วยกัน เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน แทนเขาได้ไปนอนอยู่บนเตียงกับทับทิม ที่ใบหน้าของเธอนั้นไม่ได้สวยเหมือนเดิมแล้ว และเรื่องราวสุขสันต์วันกลับบ้านก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยดูเวอร์ชันเต็มก็โคตรจะงงเลยนะครับ เพราะว่ามันพยายามผูกนู่นผูกนี่ตัดสลับไปสลับมา แบบมันเป็นหนังที่อาร์ตมากๆนะ ถามว่าพล็อตเรื่องดีไหม ถ้าเรียบเรียงดีๆผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็คล้ายๆออกแนวต่างประเทศเลย mood tone อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะหลอนพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปแล้วก็วิเคราะห์ไปให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังแบบสั้นๆนะครับผม เรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่งที่มีเจ้าของบ้านเก่าเนี่ยก็คือโฉมนภา เธอเป็นคนที่รักบ้านหลังนี้มากๆ แต่ผมคิดว่าเธอน่าจะมีอาการทางจิตนะครับผม เธอเนี่ยน่าจะจัดการกับทุกคนในบ้านรวมถึงพวกนางรำที่เธอนั้นให้มารำในบ้านของเธอด้วย แล้วก็ถ่ายพวกเขาเนี่ยในกล้องถ่ายรูปเอาไว้เก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งมันเป็นวิดีโอที่แทนนั้นได้เข้ามาดูนั่นเอง และโฉมนภาก็ได้ขายบ้านหลังนี้ให้กับเทพพ่อของแทน แต่เมื่อครอบครัวของแทนได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ จู่ๆแม่ของแทนเนี่ยก็มีอาการแปลกไป และเมื่อเธอนั้นคลอดลูกออกมา ฝาแฝดผู้หญิงเนี่ยอย่างทับทิมมีใบหน้าที่ผิดแปลกไปนะครับ พ่อของเขานั้นรับไม่ได้ กลัวแขกนั้นจะรู้ ทุกคนจะคิดว่าครอบครัวของแทนเนี่ยมีลูกชายเพียงแค่แทนคนเดียวเท่านั้น แต่ว่าแทนเนี่ยอยู่กับพี่สาวตลอด และเขาก็ขอพรกับนางฟ้า ซึ่งนั่นก็คือดวงวิญญาณของโฉมนภานั่นเอง ขอให้พี่สาวของเขาเนี่ยกลับมาใบหน้าสวยเหมือนเดิม ซึ่งตัวของโฉมนภา เธอก็ให้ในสิ่งที่แทนนั้นต้องการนะครับ หลังจากนั้นเมื่อทับทิมเนี่ยทำศัลยกรรม เธอกลับมาสวยจริงๆ และเธอก็มาทวงสัญญาที่เคยให้ไว้กับแทน แต่อันนี้ในหนังก็ไม่ได้บอกนะครับว่าต้องการอะไรแลกกับอะไร ซึ่งน่าจะเป็นชีวิตของแทนนั่นแหละ เพราะว่าหลังจากพ่อของแทนนั้นเสียชีวิต แทนก็วิ่งไปหาทับทิม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอถูกวิญญาณของโฉมนภาเข้าสิงนะครับ และเธอก็ทวงสัญญาจากแทน มันทำให้แทนนั้นวิ่งออกไปจากบ้านด้วยความกลัว หลังจากนั้นแทนก็ความจำเสื่อม และเขาก็ได้ตามหาความจริงจนสามารถกลับมาอยู่ที่บ้านได้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นดวงวิญญาณหมดแล้ว เพราะว่าหลังจากครอบครัวของแทนเนี่ยได้เสียชีวิตไปไม่มีใครอยู่บ้าน ครอบครัวของชีวินก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เมื่อแทนได้รู้ว่าทุกคนนั้นไม่ใช่คน เขาจึงไปหาโฉมนภาเพื่อสะสางคำสัญญาที่ให้ไว้ในวัยเด็ก ก็คือจะมอบตัวของเขาเนี่ยให้กับโฉมนภาไป โดยที่ขอแลกอีกอย่างหนึ่งก็คือขอทับทิมและกลับคืนมา และในตอนจบที่เราเห็นว่าแทนได้มานอนอยู่บนเตียงกับทับทิม โฉมนภาเนี่ยอาจจะกักขังวิญญาณของทับทิมไว้ก็ได้ ซึ่งโฉมนภานั้นก็ยอมให้นะครับ เมื่อว่าเธอน่ะคืนทับทิมให้กับแทนจริงๆ แต่ว่าก็คืนทับทิมที่มีใบหน้าที่ไม่ได้สวย และเหมือนเป็นการสะสางคำสัญญาที่เคยให้ไว้ในอดีต และให้แทนเนี่ยได้อยู่กับทับทิม เหมือนตอนที่เขานั้นเคยอยู่ด้วยกันในวัยเด็กนั่นเอง อันนี้ผมพยายามคิดไม่ซับซ้อนนะครับ ทุกคนเนี่ยเคยดูหนังเรื่องนี้ แล้ววิเคราะห์ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผม หรือคิดต่างจากผมก็ลองมาแชร์กันดูครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่